ตกหนักมากอ่ะโก้โก้โก้ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ตื่นเต้นไหมวันนี้ ตื่นเต้นเนาะ นาราสวดมนต์ ขอให้เมืองทองชนะใช่ไหม ไม่ใช่จุดโทษล่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนาราจังด้วยนะคะ
ตกหนักมากอ่ะ จะได้ดูบอลไหมเนี่ยบอลจะเตะได้ไหมดูดิ สวัสดีครับ ช่องนาราจังนะครับ วันนี้พบกับพ่อนาราพาดูบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นนัดชิง FA Cup ระหว่างเมืองทองกับ บุรีรัมย์นะครับ เป็นแมตช์ แห่งประวัติศาสตร์อีกแมตช์หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปโซน N กันนะครับ
เดี๋ยวรับซื้อนะครับถามมาถามได้ครับ
นี่เป็นบรรยากาศหน้าลานพญานาคนะครับ ก็คนจะเยอะๆหน่อย แล้วตรงนี้ก็มีของกินขายเพียบเลย ก็บรรยากาศคึกคักนะครับ โอ้แต่ตั้งแต่เดินมานี่ยังไม่มีคนกางร่มเลยเนี่ย เราจะเอาร่มเข้าได้ไหม แต่ตอนนี้เราเจอดัชกรทองเหลานะครับตำนานเมืองทอง คนถ่ายรูปกันเพียบ โก้โก้โก้ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
นี้นะคะเราจะใช้บัตรอ่อนหรือ e-ticket ในการเข้างานค่ะ
ตอนนี้กองเชียร์ก็ทยอยเข้ามาในสนามกันเรื่อยๆครับยังเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงนะครับนักเตะก็เดินทางถึงสนามแล้ว ก็ ท้องฟ้ายังดูโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงอ่ะ ตอนนี้5 โมงกว่า นักเตะก็ลงมาวอร์มกันแล้วนะครับ ตอนนี้นักเตะลงมาวอร์มกันแล้วนะครับ ของปรเมศ อาจวิไล วิชาอุตรา ตอนนี้ได้ยินเสียงกองเชียร์เมืองทองแล้วนะครับ กำลังเข้าสนาม กองเชียร์กำลังเข้าสนาม นาราสวดมนต์ ขอให้เมืองทองชนะใช่ไหม นัดนี้ก็ใช้เป็นกรรมการต่างชาติเป็นชาวจีนเหมือนเดิมนะครับ พอนักเตะลงมาซ้อมฝนก็เริ่มโปรยปลายแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ พ่อก็ตื่นเต้น อยากให้เมืองทองได้แชมป์เนาะ มาดูการวอร์มของกรรมการชาวจีนนะครับ
ว่าอย่างนั้นเตะ
นาราช่วยกันส่งเสียง แล้วนักฟุตบอลจะออกมาแล้วนารา นักฟุตบอลจะออกมาแล้ว นักเตะออกมาแล้ว ทองเมืองทอง เมืองทองเมืองทองยูไนเต็ด เมืองทอง โกไว้โกไว้ โกไว้ เมืองทอง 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 เมืองทองจะ บุกมายิงประตูฝั่งนี้ก่อนนะครับ คิกออฟนัดชี้ชะตา FA ครับครับ ยิง ยิง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย แจก เยลโล่การ์ด มาลุ้นลูกฟรีคิกนอกเขตโทษของเมืองทองกันนะครับ Go! ทำไมเช็คจุดโทษล่ะ VAR เช็คจบไปแล้วกรรมการวิ่งไปดูอีก เฮ้ย อะไร อะไรวะ จังหวะเมื่อกี้เสียดายมาก ฟ้องยิงเบาไปนะครับ เข้ามือโกแต่จริงๆมีจังหวะส่งให้ C4 ได้นะ ล้ำหน้าล้ำหน้า อะไรเนี่ย เตะมุมครั้งแรกนะครับ เศร้าเลย โดนไปแล้ว2 ลูก เศร้าเลย ช่วงทดเวลาครึ่งแรกเมืองทองได้ฟรีคิกนะครับ ได้ไหมเนี่ย ไม่กล้าดูเลย ได้แล้วยิงจุดโทษเข้าแล้ว พี่ฟอง เมืองทอง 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 เอาวะ ตามลูกหนึ่งก็ยังดี ก็จบครึ่งแรกนะครับ เมืองทองไล่มาเป็น1-2จากจุดโทษของปรเมศ อาจวิไล สู้ต่อครึ่งหลัง ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับ เมืองทองตามอยู่1-2มาลุ้นให้เอาคืนให้ได้อีกลูกหนึ่งฮะ เมืองทองเปลี่ยนตัวไม่รู้เอาใครลงมาพี่เอาพี่ซันลงมาแทนใคร แทนใครคะ
แทนคน
เอาฮงออก เอาฮงออกแล้วเอาสเตาลงมาเล่นหลัง แล้วก็เอากรวิทย์มาเล่นเป็นวิงแบ็ก เมื่อกี้โดนแบบไม่น่าโดนเลยนะ
พี่จีล้ำหน้า
เคลียร์กองหลังเคลียร์กันไม่ขาด ได้แบบนี้ ได้แล้ว อีกลูกหนึ่ง พี่ฟ้อง 16,370 คน นัดนี้นะครับ
ทำไมอ่ะ
จานเอี้ยงเหรอ จานเอี้ยงเหรอ
จานเอี้ยงทำไม
จานเอี้ยงได้ลง ฮะ เชียร์เมืองทองเริ่มกลับกันแล้ว
กลับเพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็คิดว่าแพ้แล้วไงจบแน่ เมืองทองไล่ไม่ทันนะครับ แพ้ไป3-2ก็เลยได้รองแชมป์นะครับ จบแล้วนะครับ ก็ยินดีกับบุรีรัมย์ด้วยที่ได้แชมป์อีกแชมป์หนึ่งไปครองนะครับ ส่วนเมืองทองก็เป็นอีกปีที่เราผิดหวัง ไม่เป็นไรครับ เริ่มต้นกันใหม่ปีหน้า เราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ